รคร่วมรัฐบาล
คลิปแกนนำโดนควบคุมตัวนะครับ
สุเทพโดนรวบไปหมดแล้วครับ ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวผมอัดคลิปให้ดูครับมีคลิปตอนที่โดนรวบด้วยผมถ่ายมา เอาโซ่ฟาดหัวถาปนีเลยหนึ่งที มันเสือกมารายงานตรงข้างหน้า นาทีนั้นต้องเอาให้ได้นั่นแหละครับอาจารย์แล้วอาจารย์จะเอาอะไรอีกตอนนี้ก็หลังจากตอนนั้น4:30เขาก็ ประกาศ
นี่คือ
คณะรักษาความสงบเรียบร้อยรสช
รถคันที่สุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสนั้น
นะ ควบคุมอำนาจ กลับ
อยู่นี่ครับ
เป็นการชั่วคราว สุเทพโดนรวบไปอยู่ที่ไหนแล้วไม่รู้ครับรวมกับแกทั้งหมดที่มาประชุมวันนี้ครับทั้งพรรคร่วมรัฐบาล ประเทศ มันไม่ใช่ทางออกที่ดีครับ ผมว่า เร็วๆนี้แหละ คาดว่าคงตกลงกันไม่ได้มากกว่าครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้ ผมคิดว่านะเพราะว่าเมื่อวานอ่ะมันคนละเรื่องกันเลยนะเมื่อวานจากที่คุยกัน ไม่ใช่อย่างนี้เลยเพราะผมตามมาตลอดเลยอาจารย์